อันอยู่ฮักษาเฝ้ายังวัดวาอาวาส ฮักษายังอากาศไปบน ปัปปตา ต๋นองอาจนารุกขชาติเตวดา อันฮักษายังเกหาสาคาวาสบรมนาถอินตา มหาพรหมา ต้านเต๊าจตุโลกบาลเท้าสี่องค์ ยมพบาลต๋นสัตย์ซื่อ จดหมายจื้อหมู่ราชศรัทธา พญานาคาต่ำไต้นางนาฏในธรณี สลีกุณฑมามาต๋นจ๋ำนำหยาดไม้ ตาไฟตังหลาย ขอจงประกอบไปด้วยอายุปี๋ อายุเดือน อายุยาม เสื่อมแถมได้ยังจาง โจคปี๋ โจคเดือน โจควัน โจคยาม ไปใจ๋ใจ๋ แม่นจักอยู่ก็หื้อมีใจ๋ แม่นจักไปก็หื้อมีโจคลาภ ปราบแป๊ข้าศึกศัตรู ขอหื้อได้อยู่ค้ำจูพระพุทธศาสนาแห่งองค์พระสรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ตราบเต้าเสี้ยงจีวิตกาลอันยาวนานนั้น จึงจะมีแต่งแต่ดี บุญราศีนี้ขอจักอุทิศไปหาถวายยังอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยเต่า เท้าทุกต๋นทุกองค์ และเจ้าคณะอำเภออันจอมตอง คณะอำเภออมก๋อย เจ้าคณะอำเภอตังหลาย อันได้มาร่วมกิ๋นร่วมตานสืบสานพระธาตุดอยเกิ่งของพระเจ้าและอดีตเจ้าอาวาสสังฆาธิการ เจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบล พระภิกขุสามเณร อุบาสกะอุบาสิกาตังหลาย อันได้ร่วม มีบุญราศี อาหารสัพพะบริวารอันล้ำเลิศ ขอจุ่งบังเกิดเป๋นข้าวน้ำทิพย์อาภรณ์ทิพย์ 10 ประก๋าน เป๋นอลังก๋ารอันประเสริฐ บังเกิดหื้อผู้จุติมรณาลาโลกไปไปนา ขอหื้อเขาเฒ่าต้านตังหลายจุ่งได้กิ๋นได้บริโภค หื้อได้ป๊นหาตี้ยาก หื้อได้ปราศจากตี้ตุ๊กข์ ขอหื้อได้จุ่งสุขจุ่งตนจุคน ด้วยเตชะนาบุญกุศล จงดลบันดาลไปรอดตอดแก้ว เมื่อบารมีแก่กล้าแล้ว ขอไปรอดเนรปานจุผู้จุคน จุไก่น้อยจายญิงนั้น จึงมีแต่งแต่ดี นิพพานะปัจจโย โหนตุโน นิจจัง
เอาคำถวาย เอาคำถวายมาแล้ว
ได้ไปทางโน้น ได้ไปทางพระสงฆ์ แล้วเอาเนี่ย ให้ญาติโยมได้ถือสายศีลทุกคนเลย เอาไปจะได้ถวายด้วยกัน เปิดเลย เปิดก่อน เปิดแล้วกลับมา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yakkhe bhante saṅgho.
Yakkhe bhante saṅgho.
Paṭijānātu.
Paṭijānātu.
Mayaṃ bhante.
Mayaṃ bhante.
Imaṃ.
Imaṃ.
Buddhapaṭimaṃ.
Buddhapaṭimaṃ.
Buddhasāsanikānaṃ.
Buddhasāsanikānaṃ.
Buddhānussatiyā.
Buddhānussatiyā.
Upāda.
Upāda.
Natthāya.
Natthāya.
Ceva.
Ceva.
Abhivādanatthāya.
Abhivādanatthāya.
Ca saṅghassa.
Ca saṅghassa.
Niyyādema.
Niyyādema.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Ayaṃ.
Ayaṃ.
Buddha.
Buddha.
Paṭimāya.
Paṭimāya.
Dānassa.
Dānassa.
Ānisaṃso.
Ānisaṃso.
Amhākañceva.
Amhākañceva.
Mātāpitu.
Mātāpitu.
Ādīnañca.
Ādīnañca.
Piyajanānaṃ.
Piyajanānaṃ.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya.
Sukhāya.
Saṃvattatu.
Saṃvattatu.
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
พระพุทธรูปนี้
พระพุทธรูปนี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่การเกิด
แก่การเกิด
พุทธานุสติ
พุทธานุสติ
และเพื่อประโยชน์
และเพื่อประโยชน์
เป็นเครื่องกราบไหว้
เป็นเครื่องกราบไหว้
ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
และเทวดาทั้งหลาย
และเทวดาทั้งหลาย
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการมอบถวาย
แห่งการมอบถวาย
พระพุทธปฏิมานี้
พระพุทธปฏิมานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดถึงพระนิพพานเทอญ
ตลอดถึงพระนิพพานเทอญ
สาธุ หนึ่ง สอง สาม สาธุ สาธุ สาธุ
ต่อไปก็ถวายไทยทานเนาะ การเอาคุณอำนาจ ถวายพระพุทธ เฮียเล็กถวายพระธรรม หน้าไปประเคนท่านหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล
พระพุทธพระธรรม อันนี้พระธรรมครับผม ครับ เห็นแล้วครับ
คุณบุตรไปถวายเจ้าวาดปิตุกี คุณแม่ นะเอาซองมาดิ เอาซองนี่สุภาพคอตาจังนะเมื่อกี้เอาซองก่อนซองก่อนไม่เป็นไรโยมบุตรถวาย ของเราสายนี่อ่ะ เมื่อกี้ผมสุภาพคอตาแล้วนะ
ได้แม่ประชาให้คุยที่ละ
หัวหน้าเข้าไป
ประชาให้บ้านนโมมันคุยที่ละ
มาโยม ไปถวายเรียนผู้เดียวแล้วนะไม่ใช่ได้นะทำอะไรกับแบ่งนะของไม่ชีอ่ะของเรียน มาเอามาให้ ของไม่ชีกับเรียนที่ไหน ของไม่ชีนะ เอา เราหาเรือก่อน เนี่ยของเรียนกับแม่ชีช่วยกันลูกไป ช่วยกันเอาไปถวายแม่ชีกับเณร เอาละช่วยกันไม่เป็นไรนะเพราะเราเป็นเจ้าภาพร่วมเจ้าภาพร่วม ด้วยกันเลยตรงหน้าใครที่ยังไม่ได้ถวายก็ ไปถวายเลย
เดี๋ยวไปที่เดี๋ยว
ไปถวายเลยโยมจากคณะคุณลุงชายกับประเคนพระเลยเข้าไปเลยเอาชุด
ไปจี้
ของสตรี
อาเมนเดี๋ยวก็จะไหม
ไปข้างหน้าเลยตรงไหนตรงหน้าเลย ขอสมบัติเสียแล้ว เดี๋ยวพ่อเอานี้
เราหนึ่งสอง
ไหนได้ไม่ได้ประเคนเลยบุตรประเคนเสร็จแล้วรับมานี่ให้เณรมานั่งนี่อัดกันตรงนี้เป็นไรให้พร
เน้นมานี่ลูกมานี่มาทุกตนเร็วๆ
ข้างหลัง ข้างหลัง
นิมนต์ครับ
บุตร ไม่ใช่นะไม่ใช่นะของพระเดี๋ยวเป็นนั่นนะ ก็บอกแล้วของพระให้ของส่วนพระ ของพระนะมา ตรงนี้ได้ยัง ย่างสององค์อ่ะ สององค์มาถวายแล้ว ไม่ใช่นี่สององค์เจ้าวาดกับเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม หมดใช่ไหม สององค์นี้ นี่สิอ่ะ
ยถาสุขังปริภุชันตุ สังโฆรุสติสังโฆรุสติสังโฆรุสติ
ดู
เอาอันนี้ช่วยเอาไปประเคน พระครูบาเอาก่อนพระครูบา